ครับ มาดูการใช้งานครับ เครื่อง test pump ครับ เจ เค ดี สิบสอง เจ ไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ครับ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ครับ อ่า เริ่มต้นเราก็จะ กดปุ่มนี้ครับ นี่คือปุ่มเปิดเซตทำงานครับ ปุ่มนี้ครับ อืม หลังจากเปิดเซตทำงานแล้ว เราก็จะมากดปุ่มนี้ที่อยู่ด้านหลังตัว control ครับ นี่ครับทำงานแล้วครับ ที่จะบอก control นี้ก็จะทำงานนะครับ เราเลื่อนมาทางนี้ มันง่ายๆสะดวกต่อการใช้งานครับ ในระหว่างเลื่อนให้เราระวังสายไฟด้วยครับ สายไฟตรงนี้มันอาจจะตึงนะครับ นี่ครับ ให้เราระวังเรื่องสายไฟตรงนี้ด้วย นี่ครับ พอเปิดใช้งานมาครั้งแรกปุ๊บนะ ก็จะเป็นระบบ auto ครับ อันนี้ระบบ auto ออกระบบ auto การหมุนแบบ auto ก็จะทำงาน อันนี้คือระบบมือหมุน คราวนี้ เกียร์หนึ่ง เราตั้งไว้ร้อยสี่สิบ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเราก็สามารถกดปุ่มนี้ครับ กดปุ่ม อาร์ พี เอ็ม นี่ครับ กดปุ่มครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นไฟกระพริบชิ้นนี้ แล้วก็สามารถปรับเลยเลย คราวนี้ผมจะปรับลดลงเหลือหนึ่งร้อยรอบต่อนาทีนะครับ ครับ กดปุ่มนี้ครับ นี่ครับ มันก็จะลดลงเหลือหนึ่งร้อยรอบต่อนาทีครับ พอถึงร้อยรอบต่อนาทีแล้ว แล้วก็กด อาร์ พี เอ็ม เพื่อเลื่อนต่อไป มันจะมาตรงนี้ครับ เลื่อน แล้วก็จะเลื่อนต่อไปอีก กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเลื่อนต่อไปอีก อ่ะ โอเคครับ มันก็จะพร้อมใช้งานของ ระบบ auto แล้วครับ ตอนนี้เกียร์หนึ่งที่หนึ่งร้อย เกียร์สองก็ถูกตั้งไว้ที่สองร้อย กลับมาเกียร์หนึ่ง การใช้งานก็สามารถกดกดกดปุ่มนี้ก็ได้เลย หมุนซ้ายหมุนขวาครับ เปิดแล้วครับ นี่ครับ เครื่องก็จะหมุน เป็นระบบ auto ให้ได้หนึ่งร้อยรอบต่อนาทีครับ ครับ รอบเครื่องก็จะค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันเป็น หนึ่งร้อยรอบต่อนาที ซึ่ง การ test ปั๊มแบบ ตั้งแบบ auto ก็จะได้ความ เที่ยงตรง รอบคงที่ดีกว่าการตั้งแบบ manual หรือระบบมือหมุนนะครับ อ่าครับ ตอนนี้ได้หนึ่งร้อยรอบต่อนาทีนะครับ พอได้หนึ่งร้อยต่อเราก็ดับ ครับ หลังจากดับแล้ว คราวนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นระบบมือหมุน ก็คือมือหมุนนะครับ เปลี่ยนจาก auto มาเป็น hand ตอนนี้ผมยืนยืนอยู่ทางด้านซ้ายของเครื่องครับ ส่วนตัวนี้ก็คือมือหมุนนะครับ มือหมุนปรับมือหมุนนะครับ ซ้าย เราก็เราจะกดปุ่มซ้ายครับ ปุ่ม L ครับ ปุ่มนี้ครับ พอกดปุ๊บปุ๊บนะครับ จากจาก auto ก็จะเปลี่ยนเป็นระบบ hand นะครับ เห็นไหมครับ จาก auto เปลี่ยนระบบ hand แล้ว คราวนี้เราก็เปิดหมุนเครื่องได้เลย จะหมุนซ้าย หรือหมุนขวาก็ได้ ยกตัวอย่างผมกดปุ่มนี้ครับ เครื่องจะหมุนทางนี้ครับ เห็นไหมครับ นะครับ ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นตัวปรับนะครับ ตัวปรับก็คือตรงนี้ เราจะหมุนซ้ายหมุนขวาได้เลยครับ นี่ครับหมุนซ้ายหมุนขวาลักษณะนี้ครับ เครื่องเครื่องก็จะหมุนครับ ครับคราวนี้เราก็ลดลงจนสุดครับแล้วก็หมุนตัวตัวนี้ให้ไปทางซ้ายสุด แล้วก็กด stop ครับ พอเรากด stop ปุ๊บเราจะได้ยินเสียงอินเวอร์เตอร์ทำงานอยู่ด้านหลังครับ เราก็รอให้อินเวอร์เตอร์ที่อยู่ด้านหลังนี้ ตรงนี้ครับ นี่ครับให้หยุดทำงานก่อนครับ อ่าครับพออินเวอร์เตอร์หยุดทำงานแล้ว เราก็จะสามารถเปลี่ยนจากระบบ hand ระบบมือมาเป็นระบบ auto ได้ครับ นี่นะครับเปลี่ยนจากระบบ hand มาเป็นระบบ auto ก็เพียงแค่กดปุ่มหนึ่งครับ นี่ครับกลายมาเป็นระบบ auto แล้วทำงานได้แล้วเราก็กดปุ่มได้เลย เห็นไหมครับ ระบบ auto ก็จะทำงานนะครับ นะครับ การเปลี่ยนจากระบบ hand มาเป็นระบบ auto ก็คือต้องให้อินเวอร์เตอร์ที่อยู่ด้านหลังด้านหลังเครื่องหยุดทำงานก่อนครับ แล้วเครื่องก็จะทำงานได้ครับ โอเคครับ